สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอป่าพยอม ตั้งอยู่ณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าพยอม ที่ว่าการอำเภอป่าพยอม ชั้น 2 มีบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานคือ พัฒนาการอำเภอและนักวิชาการพัฒนาชุมชนที่รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหางานภายใต้กลไกการขับเคลื่อนคือ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอป่าพยอม โดยมีนางสาวสุนีรัตน์ผู้ขำในอำเภอป่าพยอม ประธานอนุกรรมการกลั่นกรอง ท้องถิ่นอำเภอ เกษตรอำเภอ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ เป็นอนุกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 5 คน เป็นอนุกรรมการ พัฒนาการอำเภอ เป็นอนุกรรมการ และเลขานุการ นักวิชาการพัฒนาชุมชน รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นอนุกรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ งานเลขานุการ มีการจัดและปรับปรุงสำนักงานให้น่าอยู่ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามหลัก 5 ส สะอาด บรรยากาศน่าทำงาน ซึ่งเอื้ออำนวยให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในรูปแบบแฟ้มงานและไฟล์งาน ในการทำงานมีแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีแผนการดำเนินงาน แผนการใช้จ่ายเงิน และแผนการสนับสนุนการดำเนินงาน สำนักงานเลขานุการบริหารเงินกองทุน ไม่ว่าจะเป็นเงินงบบริหาร เงินทุนหมุนเวียน และเงินอุดหนุน ประเภทเงินทุนหมุนเวียน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน มีการกู้เงินเพื่อนำไปลงทุน พัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งกองทุนนี้ถือว่าเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนที่มีดอกเบี้ยต่ำ ตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2556 ถึง 2565 จำนวน 54 โครงการ ปี 2556 ถึง 2560 จำนวน 3 โครงการ เป็นเงิน 450,000 บาท ปิดโครงการไปแล้ว ปี 2562 จำนวน 7 โครงการ ปิดโครงการไปแล้ว 1 โครงการ อยู่ระหว่างชำระคืน จำนวน 6 โครงการ ปี 2563 จำนวน 17 โครงการ เป็นเงิน 2,200,405 บาท ปี 2564 จำนวน 24 โครงการ เป็นเงิน 3,407,900 บาท ซึ่งทั้งสองปีสมาชิกได้เข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างหนี้ ปี 2565 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2565 จำนวน 3 โครงการ จำนวนเงิน 369,600 บาท ประเภทเงินอุดหนุน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึงปี พ.ศ. 2565 รวม 22 โครงการ เป็นเงิน 1,074,752 บาท แต่ปี พ.ศ. 2564 ถึง 2565 สำนักงานเลขานุการได้รับการจัดสรรและเบิกจ่าย ดังนี้ 1. งบบริหาร ปี 2564 ได้รับการจัดสรรจำนวน 116,350 บาท การเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 100 ปี 2565 ได้รับการจัดสรรจำนวน 110,650 บาท การเบิกจ่ายไตรมาสที่ 1 และ 2 เบิกจ่ายไปแล้ว 63,940 บาท คิดเป็นร้อยละ 57.79 2. งบอุดหนุน ปี 2564 ได้รับการจัดสรรจำนวน 69,000 บาท การเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 74 ปี 2565 ได้รับการจัดสรรจำนวน 116,350 บาท การเบิกจ่ายไตรมาสที่ 1 และ 2 เบิกจ่ายไปแล้วคิดเป็นร้อยละ 86.57 3. เงินทุนหมุนเวียน ปี 2564 ได้รับการจัดสรรจำนวน 2,062,718 บาท การเบิกจ่ายจำนวน 3,407,900 บาท คิดเป็นร้อยละ 165.21 ปี 2565 ได้รับการจัดสรรจำนวน 1,700,000 บาท การเบิกจ่ายไตรมาสที่ 1 และ 2 เบิกจ่ายไปแล้วจำนวน 369,600 บาท คิดเป็นร้อยละ 31.59 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 ถึง 2565 มีโครงการที่ได้รับการอนุมัติทั้งสิ้นรวม 54 โครงการ ชำระหนี้ครบปิดโครงการไปแล้วจำนวน 4 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 7.84 โครงการที่ปรับโครงสร้างหนี้ 2 ครั้ง รวมจำนวน 6 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 11.76 พักชำระหนี้รอบที่ 1 ถึง 3 จำนวน 37 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 72.55 โครงการที่ผิดนัดชำระหนี้จำนวน 7 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 13.73 ในการบริหารจัดการหนี้สำนักงานเลขานุการภายใต้การบริหารของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอป่าพยอม ได้กำหนดมาตรการบริหารจัดการหนี้ออกเป็น 3 ระยะ ดังนี้ 1. ต้นน้ำ มีการตรวจสอบคุณสมบัติสถานที่ประกอบอาชีพ พิจารณาตามความเหมาะสมแบบเช็คลิสต์ 2. กลางน้ำ โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน พร้อมด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล จะลงไปดูว่าสมาชิกผู้กู้ได้นำเงินที่ได้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่ แนะนำเรื่องการจัดทำบัญชี 3. ปลายน้ำ มีการติดตามอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากว่าสมาชิกผู้กู้ขาดการชำระเงินกู้ติดต่อกัน 3 เดือน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน พร้อมด้วยคณะทำงานติดตามหนี้ จะเชิญมาพบเพื่อรับทราบปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ด้านช่องทางการตลาด การพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ มีการสนับสนุนให้ดำเนินการดังนี้ สนับสนุนให้กลุ่มสมาชิกผู้กู้มาลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ OTOP จำนวน 11 กลุ่ม สนับสนุนช่องทางการจำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์จำนวน 10 ราย สนับสนุนส่งเสริมให้กลุ่มสมาชิกผู้กู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ OTOP เข้าสู่กระบวนการ KBO จังหวัดจำนวน 1 ราย ส่งเสริมให้กลุ่มสมาชิกผู้กู้เงินกองทุนเข้าร่วมการพัฒนากลุ่มและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสู่ยุค 4.0 ประจำปี 2565 เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP ให้มีความสามารถและทักษะในการจำหน่ายสินค้าในตลาดออนไลน์ การสร้างเครือข่ายอาชีพ สนับสนุนส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นสมาชิกเครือข่ายกลุ่มอาชีพ เพื่อการรับรู้และมุมมองที่เหมือนกัน กิจกรรมร่วมกันเพื่อแก้ปัญหา หรือลดความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับให้สมาชิกกองทุน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มอาชีพ การติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนในพื้นที่ มีการติดตามเป็นรายตำบล โดยคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับตำบล และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน มีการติดตามระดับอำเภอ โดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน มีการติดตามระดับจังหวัด รับนโยบายแนวทางการดำเนินงานจากจังหวัด และมีการประชุมเพื่อถ่ายทอดและชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมคณะตำบลและผู้นำชุมชน สำนักงานเลขานุการมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเวทีการประชุมในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ รวมถึงระดับจังหวัด และสนับสนุนส่งเสริมให้สมาชิกได้ออกบูธกิจกรรมต่างๆ ในทุกระดับ และส่งเสริมให้มีการประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อออนไลน์และออฟไลน์ จำหน่ายตามตลาดนัดต่างๆ เช่น ตลาดนัดต้นไม้ชายคลอง หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านพร้าว ตลาดนัดปันสุข ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ตลาดชุมชนในหมู่บ้าน จำหน่ายผ่านเว็บไซต์ OTOP Today จำนวนสมาชิกกองทุน เพิ่ม สมาชิกประเภทบุคคล ณ วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จำนวน 7,925 คน เป้าหมายการเพิ่มจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จำนวน 8,679 คน ณ วันที่ 10 มิถุนายน 2565 อำเภอป่าพยอม มีจำนวนสมาชิก 8,201 คน คิดเป็นร้อยละ 94.49 สมาชิกประเภทองค์กรสตรี เป้าหมายจำนวน 44 องค์กร สมัครเป็นสมาชิกจำนวน 45 องค์กร คิดเป็นร้อยละ 102.27 การส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการด้านประชาสัมพันธ์ งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอป่าพยอม ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยดูได้จากการเพิ่มจำนวนสมาชิก มีการเพิ่มจำนวนการกู้ยืมเงิน กองทุนหมุนเวียน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียน ดอกเบี้ยต่ำ ในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งทุนสำหรับการลงทุน เพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้